สวัสดีครับ
โอ้เย่
ขอเสียงหน่อย
โอ้เย่สวัสดีครับ
เอ้ <laughs> ว่าไม่ใช่รายการดีแล้ว อ่ะวันนี้เรากลับมาพบกับ kokoi&service เหมือนเดิมนะครับผมอั้น kokoi&service ครับผมและวันนี้ผู้ช่วยอีกหนึ่งคนผมไม่ใช่ใครที่ไหน หมีดำมาทำไมไม่รู้แล้วใส่แว่นดำทำไมเพื่อเดี๋ยวขออนุญาตถอดนะใครปิดไฟว่ามืดไปหมดเลย
如何面對曾一起走過的？
เพื่อ วันนี้เรามาในธีม สีดำดำดำ นะครับเมื่อกี้ เปิดตัวด้วย พี่ป้อมพี่โต๊ะโอ้โหรู้อายุเลยนะครับก็วันนี้เรามาพูดเรื่องสีดำของตัวบ่อสีดำนั้นสำคัญชะไหน สำคัญไหมอะ สำคัญ อะ ตอบแล้วสำคัญสำคัญยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากัน ทำไมสีดำถึงสำคัญกับการลงพื้นบ่อหรือผนังบ่อหรือการฉาบนะครับอ่าเรามาพูดกันเรื่องสีดำก่อนนะครับคือโดยปกติเนี่ย บ่อเราที่เราเลี้ยงปลากันนะครับ มันก็คือบ่อปูนโดยปกติ แต่ว่าพอเสร็จปั๊บเนี่ยพอเราสร้างบ่อไปเสร็จปั๊บเราฉาบเรียบร้อยเสร็จปั๊บเราขัดมันเรียบร้อยนะครับ
Okay.
ทำไมเราต้องลงสีดำ อันเนี้ยเป็นหลาย คำถาม เป็นหลายบ้านที่ถามผมแทบทุกบ้านและผมก็เคยมีคำถามแบบนี้ กับคนรุ่นก่อนๆนะครับว่าทำไมถึงต้องใช้สีดำ
Okay.
โอเคเรามาพูดกันอย่างนี้ว่า ตะไคร่ที่อยู่ในน้ำครับคือมันเป็นตะไคร่เขียวแกมน้ำตาล ฉะนั้นเนี่ยพอเวลาตะไคร่มันเริ่มขึ้นมันเริ่มจับเนี่ยมันก็จะเริ่มทำปฏิกิริยา ภายในบ่อก็จะเริ่มขึ้นแต่ว่าโดยปกติพอตะไคร่มันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นพร้อมกันทั้งทั้งบ่อทั้งพื้นมันจะค่อยๆขึ้นเป็นจุดจุดจุดแต่ละจุด พอเราขึ้นเป็นจุดแต่ละจุดแล้วเนี่ย
Okay.
สมมุติเราใช้สีเขียวฉาบหรือใช้สีฟ้าฉาบนะครับสีที่ผมบอกนี้ก็คือสีฝุ่นผสมไปในผงปูนนะครับ ฉาบเนี่ยพอเวลาตะไคร่มันจับหรือตะไคร่มันขึ้นเนี่ยมันทำให้ เราเนี่ยสีเนี่ยมันถูกกลืนไปโดยปริยายแล้วพอเวลาตะไคร่มันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแค่ดอกเล็กๆเป็นจุดจุดจุดแต่ละจุดซึ่งมันมองแล้วมันไม่สวยงามนะครับ
Okay.
แต่พอเราฉาบดำเสร็จปั๊บเนี่ยพอตะไคร่มันขึ้นเนี่ยเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันว่าตะไคร่มันมันขึ้นจุดไหนบ้างแต่ว่ามันก็ขึ้นพอมันขึ้นบูมไปทั้งบ่อเนี่ยบ่อมันก็จะดำแล้วพอบ่อดำเสร็จปั๊บมันมีข้อดีในด้านไหนอีกนะครับมันก็มีข้อดีที่ว่า มันสามารถอัดผิวปลาหรืออัดตัวปลาให้ดูลอยขึ้นมาสำหรับที่น้ำใสนะครับบ่อที่น้ำใสน้ำที่ระบบระบบกรองเข้าที่เข้าทางแล้วมันจะใสขึ้นมาเลยเราจะเห็นตัวปลาแทบทุก มุมของตัวบ่อเลยนะครับยกเว้นปลาสีเดียวที่มองไม่เห็นคือคาราสึ คือไอ้นั่นคือปลาดำของแท้คือผนังบ่อก็ดำอยู่แล้วตัวปลาก็ดำพอยิ่งลงไปก็ยิ่งมองไม่เห็นตัวปลาเข้าไปใหญ่นะครับมันอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ย
Okay.
คือสีดำ แต่ก็มีขาวมันก็ยังพอมองเห็นอ่ะถ้าเทียบอย่างเงี้ยคือลงไปอย่างเงี้ยลงไปในบ่อเนี่ยก็ยังเห็นสีขาวของตัว ตัวปลาบ้างแต่อย่างคาราสึลงไปมองไม่เห็นเลยไอ้อย่างนั้นเป็นปลาวงจุ้ยอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแล้วพอสองต่อไปว่าทำไม บ่อดำดีนะครับ คือตาม ที่เราใช้งานกันเนี่ยพอเวลาตะไคร่มันหลุดเนี่ย หรือตะไคร่มันมีปัญหาเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นมันทำให้เออเรามองไม่เห็นคือรายละเอียดภายในบ่อว่ามันมีตรงไหนตรงไหนยังไงแต่ว่าแล้วพอเสร็จแล้วพอเสร็จปั๊บถามว่าใช้สีเขียวได้ไหมได้ครับใช้สีอะไรก็ได้เราผสมกันไปใน ปูนนะครับแล้วก็ฉาบขึ้นไป ใช้ได้ใช้ทุกสีแต่ที่นิยมใช้สีดำเพราะว่ามันทำงานง่ายจะว่าทำงานง่ายก็ไม่ใช่แต่ว่า มันพอเวลาตะไคร่มันขึ้นเนี่ยมันอัดตัวมันอัดตัวปลาให้ลอยขึ้นมาแล้วสวยนะครับสำหรับการใช้สีดำนะครับแต่ บางท่านจะใช้สีอะไรก็สุดแท้แล้วแต่แล้วแต่อยากจะใช้แต่ว่าพอผลสุดท้ายเนี่ยตะไคร่มันจับขึ้นไปเนี่ย มันก็มองไม่เห็นสีเหมือนกันนะครับ ข้อดีอ่ะแล้วเรามาดูข้อเสียของของการใช้ สีดำนะครับมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปข้อเสียของมันก็คือในช่วงกรรมวิธีการทำหรือว่าในช่วงที่เราจะ เราจะผสมกับมันเนี่ยมันอาจจะมีขั้นตอนซึ่งยุ่งยากนิดนึงนะครับ
Okay.
ครับอย่างแรกนะครับผสมเนี่ยใช้สีดำ แนะนำให้หาสีดำจริงๆนะครับ บางยี่ห้อซึ่งผมเองเนี่ยผมไม่บอกว่ายี่ห้อไหนก็แล้วกันนะครับคือลองดูในตลาดแต่หาสีดำให้สนิทส่วนตัวผมผมจะใช้ยี่ห้อของเบเยอร์ขอขอพูดเลยก็แล้วกันผมใช้ยี่ห้อของเบเยอร์ก็สุดแท้ไปซื้อเอามันเป็น ฝุ่นปูนนะครับก็เขาเรียกว่าสีฝุ่นนะครับ อัตราการผสมเนี่ย ปูนสาม นะครับ สีหนึ่ง เอามาผสมคลุกรวมกันก่อน นะครับแล้วถ้าให้ดีนะครับให้ดีเนี่ยเราเอา ตะแกรงร่อนนะครับอพอผสมกันเสร็จปั๊บ ยังได้ไม่ดีก็เอาตะแกรงร่อนก่อน พอร่อนร่อนร่อนให้ตัวปูนกับตัวสีมันเข้ากันเสร็จปั๊บเนี่ยเม็ดสีที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆซึ่งมันอาจจะโดนความชื้นบ้างมันอาจจะไม่แตกตัวนะครับแต่ถ้าเราร่อนเสร็จปั๊บเนี่ยมันแตก แล้วก็ถ้ามันเป็นแบบเม็ดเหมือนเม็ดกรวดใหญ่ๆแล้วก็เอานิ้วกดมันก็จะหลุดร่อนออกมามันก็จะเป็นตัวบางๆฉะนั้นเนี่ยพวกนี้พอเวลาเราใช้งานไปเนี่ยพอเวลามันฉาบผสมปูนขึ้นไปเนี่ยมันฉาบแล้วมันสวยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราผสมไม่ดี
Okay.
นะครับพอเราฉาบขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับก็จะมองออกเลยว่าไอเนี่ยสีเนี่ยร่อนยังไม่ดีนะครับพอมันฉาบขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยเราเราจะมองเห็นได้เลยว่ามันมีมันมีเม็ดสีที่มันยังไม่แตกตัวดีครับอ่าอย่างนั้นอะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพอมันใช้เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะดำไปเรื่อยๆนะครับไอ้แรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ดำนะครับหรือ มันอาจจะไม่ไม่ได้ตรงใจเราที่แบบเฮ้ยจังดำแต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะเริ่มดำของตัวมันเองด้วยตัวตะไคร่เองอะไรเองนะครับแล้วก็สีดำอย่างที่สองก็คือใช้สีทา นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้สีทานะครับผมใช้ ปูน ปูนผสมฝุ่นเลยก็คือผงซีเมนต์นะครับอ่าแล้วก็ผสมกันเลยแล้วก็ขึ้นฉาบเลยนะครับเดี๋ยวก็ดูตามรูปกันแล้วกันนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือใช้สีดำนะครับบางคนก็จะใช้ สีที่เป็นสีทาเฉพาะของตัวบ่อ ก็มีหลากหลายยี่ห้อในท้องตลาดก็ ท่านก็ลองไปหาเอากันแล้วกันนะครับว่าแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมผมไม่ได้ใช้เพราะว่าพอใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันก็ บางยี่ห้อเนี่ยหรือว่าหลายๆยี่ห้อเนี่ยหรือบางอันเนี่ยมันหลุด พอทาไปสักพักแล้วมันหลุด สีมันหลุดมันก็หลุดล่อนมาเป็นแผ่นมันก็ทำให้ผลสุดท้ายเนี่ยมันก็หลุดออกมาเราก็เสียตังค์โดยใช่เหตุนะครับแล้วก็
Okay.
เราก็ไปดูเอาก็แล้วกัน ว่าเราเราอยากจะใช้ยี่ห้อไหนใช้วิธีไหนทำแบบไหนก็สุดแท้แล้วแต่พวกท่านกันเลยนะครับเพราะว่าการทำงานมาต่างกันแต่ถามว่าไม่ใช้สีดำก็ได้ไหมก็ได้จะใช้สีฟ้าสีเขียวสีเหลืองก็สุดแท้แล้วแต่เพราะว่าในท้องตลาดมีสีฝุ่นขายมีสีน้ำเงินน่ะ มีสีน้ำเงินสีแดงก็มีเออสีอิฐอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะครับไปใช้ก็แล้วกันแล้วแล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมใช้สีดำ อ่าเพราะว่ามันอัดตัวปลาขึ้นมาได้สวยนะครับอ่าแต่ถามว่าที่อื่นเขาจะใช้สีไหนก็ผมเคยเห็นที่บางฟาร์มก็ใช้สีเขียวอ่าหรืออย่างอย่างที่หลายๆท่านเห็นในญี่ปุ่นอ่ะ บางทีตามฟาร์มเขาใช้สีเขียวไปเลยแต่ว่าอันนั้นอ่ะคือน้ำเขาไม่ได้มีตลอดเขาก็สูบน้ำทิ้งแล้วปล่อยบ่อแห้งมันก็มันก็ใช้ได้มันก็ใส่ใช้แค่ไม่เท่าไหร่ พอใช้ไม่เท่าไหร่เสร็จปั๊บเขาก็สูบน้ำบ่อมันก็แห้งเหมือนเดิมตะไคร่มันก็ยังไม่เกิดนะครับมันก็ทำได้
Okay.
อ่าแต่ของเราเนี่ยเราเลี้ยงในระยะยาวเงี้ยก็ใช้ไปเลยครับอ่าเพราะว่าเดี๋ยวยังไงยังไงตะไคร่มันขึ้นอยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวไคร่มันขึ้นอยู่แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ดำ อ่าโดยประมาณอย่างนี้เลยแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็รู้แล้วนะครับการฉาบสีดำหรือการขึ้นฉาบสีดำเนี่ย ช่างแต่ละคนเนี่ยก็ ใช้วิธีแตกต่างกันไปนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะฉาบแล้วก็เกียงขัดมันไล่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ความดำมันจะเริ่มขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ก็แอบแอบยิ้มไม่ได้นะครับก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สีดำ หรือการฉาบดำการลงดำลงแค่ในบ่อเลี้ยงพอ แค่ในบ่อเลี้ยงพออย่าไปลงถึงฝั่งบ่อกอง เพราะอะไรถึงไม่ให้ลงในบ่อกองเพราะว่าคุณลองคิดดู ขี้ปลาก็เลอะก็ดำเราก็จะมองไม่เห็น ถูกไหมแล้วพอเสร็จปั๊บเรามานั่งใส่แบบ ฉาบดำทั้งผนังบ่อเลี้ยงแล้วบ่อกองพอเราเราล้างขี้ปลาเราจะมองไม่เห็นขี้ปลาว่าขี้ปลามันติดอยู่ตรงไหนฉะนั้นฝากไว้นะครับฉาบแค่บ่อเลี้ยงอย่างเดียวพอบ่อกองไม่ต้องไปยุ่งกับมันบ่อกองแค่ฉาบปกติอ่าฉาบขัดมันปกติในบ่อกองเอาฉาบใช้สีฝุ่นอ่าใช้สีปูนปกติแล้วครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันอย่าใช้สีดำเพราะว่าใช้สีดำผมเคยเจอ อ่าคนงานไม่รู้ ช่างไม่รู้พอไปเสร็จปั๊บไปตรวจงานเสร็จปั๊บพวกฉาบดำหมดเลยผมก็ถามว่า เจ้าของบ้านก็ไม่รู้ผมก็ ผมก็ไม่ได้สั่งอ่าไม่ได้สั่งกับคนงานไว้อันนั้นอ่ะคือเราเป็นงาน consult ซึ่งพอมันเป็นงาน consult มันไม่ใช่ช่างของตัวผมเองเนี่ย เขาก็จะไม่ได้รู้เขาก็คิดว่าฉาบดำก็ฉาบมันไปทั้งบ่อเลย เออผลสุดท้ายไปฉาบเข้าบ่อกองด้วยผมก็เลยบอกแล้วจะเอาไงดีผมก็เลยเอางี้ปูนมันยังไม่ค่อยหมาดมันยังหมาดๆก็เลยต้องเอาต้องเอาซีเมนต์อะไล่กลับขึ้นใหม่ๆให้ให้ความดำมันลดลง เออให้สีมันลดลงแล้วเออมันก็ลดลงจริงๆแต่ว่ามันก็ลดลงไปไม่มากเราจะขูดปูนออกที่ฉาบไปแล้วก็ไม่ได้เพราะมันก็ไปทั้งแผงเหมือนกันเออฉะนั้นแบบเจ้าของบ้านมาก็งงเอาชาวบ้านก็ไม่เจ้าของบ้านก็ไม่รู้เพราะว่าเจ้าเจ้าของบ้านให้เราไปเป็น consult เจ้าของบ้านก็ไม่ได้ดู detail ตรงนั้น เราก็ไม่ได้บอกช่างไว้ว่าโอเคเราให้ทำแค่นี้ช่างก็ด้วยความ อ่าเฮ้ยทำให้เขาเลยดีใจอะไรอย่างเงี้ยใจดีเออไม่ใช่ดีใจใจดีอ่ะทำไปเสร็จปั๊บโอ้โหไปดูพี่ขูดออกมันไม่ได้ผลสุดท้ายก็ต้องขูดออกนะครับอันนี้ฝากไว้มันเป็นเรื่องที่มันเป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับบ่อปลาแทบทุกบ่อที่จะต้องนำไปใช้แล้วก็อีกเรื่องนึงบางคนจะไปใช้กระเบื้อง ติดผนังบ่อได้ไหมทำได้ไหมก็ผมก็ให้เหตุผลว่าทำได้ครับ บ่อของท่านท่านทำอยากจะทำแบบไหนก็ทำได้แต่การที่พอเวลาเราใช้ตะไคร้เราใช้ กระเบื้อง จะใช้ผิวหยาบหรือผิวมันนะครับตะไคร่มันค่อนข้างเกาะได้ยากฉะนั้นพอตะไคร่มันเกาะไม่ได้หรือมันเกาะได้ยากเนี่ยมันทำให้ระบบนิเวศภายในบ่อเนี่ยมันมันเจริญเติบโตได้ช้านะครับแล้วก็พอเวลาตะไคร่ด้วยการใช้กระเบื้องเนี่ยบางทีอ่ะเราใช้กระเบื้องสีสวยไงเราก็แค่ว่าเฮ้ยเราอยากให้กระเบื้องมันแบบให้มันดูสวยอะไรเงี้ยดูบ่อดูสวยแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันมันทำให้มันทำให้ตะไคร่เกาะได้ยากพอตะไคร่เกาะไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเนี้ยมันก็ทำให้มีปัญหากันในระบบกรองคือตะไคร่ก็จะไปตันในระบบกรองแล้วเราก็ต้องมาคอยล้างทำความสะอาด
Okay.
แต่เราจะดีกว่าไหมคือเราฉาบแล้วใช้ฝุ่นดำผสมกับซีเมนต์ฉาบขึ้นแบบปกติเลยหนึ่งคือคุณไม่ต้องมานั่งเปลืองเงินกับการค่าปูกระเบื้อง ค่าแรงปูกระเบื้องหนึ่งนะแล้วสองก็คือค่ากระเบื้อง ตารางเมตรเท่าไหร่ก็สุดแท้แล้วแต่ว่าคุณจะใช้เกรดไหนเออนั่นแหละเราจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วย บ่อลงดำ ดีที่สุดไหม สำหรับส่วนตัวผมสำหรับส่วนตัวผม ว่าโอเคว่าดีนะครับแต่คนอื่นไม่รู้นะครับแต่ที่ผมทำให้ลูกค้าหรือผมออกแบบให้ลูกค้าเองหรือผมไปเป็น consult เองเนี่ยผมก็จะทำงานแบบนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ให้น้องมาช่วยปิดคลิปนะครับเพราะว่าเสียค่าตัวน้องมาแล้วน้องไม่ช่วยทำอะไรเลยก็ไม่ได้นะครับ อยากจะฝากอะไรกับคนดูไหม อ่ะมา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง kokoi&service ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในโอกาสต่อๆไปด้วยนะ รักนะ จูบูจูบู สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ไปพอแล้วเลิก สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วทุย
แฮ่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง kokoi&service ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและโอ้ทุย
<laughs>